โดนตำรวจเสียเวลาก่อสร้างมันก็เลยหายไป
ที่โดนตรงไหน
แต่ก็คนไทยตรง
แซ่บอีหลีเนาะ
ทีอ่ะก็ประมาณจาก
เป็นไงสุดยอดไหม
โดนอะไรบ้างอะ
โดนล้อล้นแล้ว ล้อล้นสองร้อยบาท
กี่นิ้วกี่นิ้ว
สองร้อย
เอาไม้บรรทัดวัดให้ดู
มันไม่ได้วัดเดี๋ยว
กดดันมานาน
โอ้มันไม่ได้ตังค์เนาะตั้งนานแล้ว
ตอนนี้เราเราอยู่ที่บ้านจะรวยนะครับ
เติมพลัง
อยู่กับ
เติมพลัง
สาวนุ่นดัมซิ่งแล้วก็หนุ่มนนท์ดัมซิ่งของเรานะครับ เขามาทำทำคลิปโฆษณา เครื่องปั่นไฟยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็เราก็ก่อนหน้านี้ก็นั่งลุ้นอยู่นานครับ เหนื่อยเลยครับ กว่าจะได้แต่ละบทสุดยอดเลย
หลายช็อต
ตอนนี้กินข้าวหลามไปก่อนครับ ปูหมดไปกี่อันนะปู
หมดอันเดียว
หมดอันหนึ่งแล้ว
อร่อยมาก
ข้าวหลามสาวเฟิร์ส
เออน้องเฟิร์สอร่อย
เสียบอยล่ะ
เสียบอยได้กินไหมเสียบอยได้กิน
ว่าได้กินไป เสียบอยเพิ่งตื่นครับ
เสียบอยหลับยาว
บอกผมไม่รู้เรื่องเลยครับเขาไม่รู้เขาทำอะไรกันครับ
ไฟดับเมื่อเช้า ไฟเพิ่งมา
เป็นไงรู้สึกยังไง นุ่นรู้สึกยังไงนุ่น
ตีไปเอาข้าวหลามมาให้
ปวดกูยืนยืนนานบ่
แต่แว่นเก็บทรงนิดนึง
หมอฉีดยา
เหนื่อย
อ๋อ
ยา
นี่เราไปฉีดยามาใช่ไหมนี่
ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึงเก็บทรงไม่ได้เป็นยังไงเป็นยังไง
เอาท่องสิ
มันมา
เอ๊ะอย่างนี้ได้เก่งจังเนาะ
ถ้าถ้าท่องอย่างนั้นล่ะลืมหรือยัง
ก็โอ้โหถังน้ำมันเหล็กคุณภาพ ผลิต
ว่าทำไมมันมีไฟอ่ะ
ตั้งหลายรอบเลยน้องนนท์อ่ะ
มันเป็นอันนี้ไม่ใช่หรอมันบีบเข้าเรื่อยๆใช่ไหม
มันเป็นยังไงถึงได้นาน
ตอนนี้เขาให้มาพักก่อนใช่ไหมเดี๋ยวไปไปเข้าบทต่อใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าเขาเสร็จหรือยัง
เขาบอกให้มาพัก
เสียงอย่างกับพระเอก
เดี๋ยวไปเอาข้าวหลามให้กินต่อ
ไม่ได้ยินเสียงหรอก
เอาข้าวหลามไปให้พระเอกกับนางเอกกินก่อนครับข้าวหลามสาวเฟิร์ส หมดแล้วหมดพอดี ฮะ
ของเขา
ป้อนนุ่นหน่อยนุ่นหิวแล้ว
อยากเขาจะปาก
เฮ้ย
ให้กินอันเดียวอ่ะ
เออนิสัยไม่ดีเลย
หนึ่งอันเนี่ยหนูเพิ่งได้กินสองชิ้น
ใคร
ลองกินคนเดียว มากิน
เพิ่งจบทีดังแล้ว ขอคำร้อนๆ
เท่าที่ผมจำได้นะครับ
ยังไม่ได้ขับคันนี้เลยป่ะ
มันก็อะไรนะ
ขับกลับบ้านนะ
อืมเนี่ยครับ
เอากลับบ้านเรานะขับไปคนละคัน
มันก็สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ยนี่แหละคำนี้แหละ
สุดยอดเหมือนกันเนี่ย
คอยดูคอยดูในคลิปนะครับ ผมจำได้ได้จำได้แค่นี้ <laughs> คลิปนี้เขาจะให้ให้ไปลงช่องไหนบ้าง
ช่องพี่วุฒิช่องเดียว
ช่องดัมซิ่งดินดวน
เออเรื่องไง
น้ำไม่กิน
เขาพูดผิดตรงไหน
เอ้า
ต้องดับซิ่งดินด่วน
ช่องดัมซิ่งดินด่วนช่องเดียวนะครับ
ตี
จากขาด
ละเมออะไรวันนี้ เอาขลา
เดี๋ยวคืนเนี่ยละเมอแน่นอน
นาทีไหน
ทำร้อย
ตอนอยู่กับนุ่นนอนกรนอยู่กับพี่นอนละเมอวันนั้นวุ้นได้ไปนอนกับนนท์ด้วยกู
อ๋อ นอนที่ไหนอ่ะ
นอนนอนนอนข้างตีนอนตรงกลางวุ้นนอนตรงข้างไอ้นี่ละเมอไอ้นู่นกัดฟันวุ้นก็จะถีบทั้งสอง
ห่วยคือวางสัน
คือไปนอนด้วยกันเลย
อ่ะดูกันสั้นๆพอครับผม ให้น้องได้พักผ่อนก่อน